สวัสดีครับ ร้านกุญแจ JR ครับผม วันนี้เรามาโปรแกรมรีโมทของ Alphard นะฮะ ตัวนี้ปี 2003 นะครับ ล็อก อันนี้ล็อกนะฮะ ล็อก โอเค ตัวนี้สามารถสไลด์ประตูข้างได้นะครับ กดแช่ไว้ โอเค ข้างขวาแล้วก็ข้างซ้ายนะครับ โอเค สไลด์ได้สวยงาม โอเคนะครับ ปิด ปิด ปิดแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดู โอเคนะครับ นี่ดอกใหม่นะฮะ โอเค สตาร์ทติดแล้วนะครับ สวยงาม สนใจทำเพิ่มหรือว่าดอกหายนะฮะ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0863124476 ช่างอัดครับผม สวัสดีครับ